โอ้ยในที่สุดก็ได้มันมาแล้ว โอ้ย กับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา รีวิวจอยนะครับ360 Controller coolpow นะครับเป็นของก๊อป Xbox 360 นะครับ เออใช่ปะ เออใช่นะครับ ก็ผมยังไม่มีตังค์ซื้อของแท้นะครับ ราคาตั้ง1,000 พันกว่าหรือไม่ก็ 2,000เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว ก็ตังค์ไม่มีครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาแทนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่550 บาทนะครับ ผมซื้อจากAdvice นะครับ นี่ครับ ยังมีแปะอยู่เลยนี่ครับ มันไม่ นี่ครับ Advice นะครับ Joy Unlock coolpow นะครับ Xbox 360 นะครับ ก็ มันใช้ได้ก็ใช้ไปเลยครับ ของแท้ก็ รอให้ มีงบ คน sub เยอะๆ คนดูเยอะๆนะครับ เดี๋ยวตังค์มันก็จะมาเองนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ ก็ เราจะไป unbox กันเลยนะครับ ดูลักษณะกล่องนะ อันที่จริงผม ซื้อไม่ได้สักพักแล้วนะครับ มันเลยสภาพเย็นขนาดนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีเวลารีวิวนะครับ ผมเลย รอนะครับ แกะแป๊บ โอเค โอเคนะครับ มีมือเดียวด้วย ชุบ ทำทะดำ ทะดำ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 ทำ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  ทำให้พิงแคนเตอร์ไปได้ นี่นะครับ มันไม่ลง เดี๋ยว จึ๊บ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  นี่ก็ได้นี่หว่า นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับจอย เรานะครับ เป็นจอยแบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มนะครับ เขียนว่า360นะครับ ก็สามารถกดได้นะครับ แต่ว่ามันจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ทุยนี่มันกล่อง บ้าไปแล้วกูวางไว้ตรงนี้ได้นะครับ ให้เอามาดีกว่านะครับ นี่ครับ นี่ครับจอยของเรานะครับ เขาทำแบบใหญ่ ใหญ่มากนะครับ แล้วนี่ก็เป็นปุ่มกดนะครับ นี่ครับ เนี่ยกด อุ้ยแม่งกดเจ๋งสัตว์แล้วอนาล็อกมันเลื่อนไงเนี่ย ถุย อันนี้ก็ เล่นมุกไปเรื่อยกูเนี่ย นี่ครับ หยิบไม่ได้ นี่ครับ จอย Xbox ของเรา นะครับ จะเรียกว่าจอย Xbox ดีหรือว่าจะเป็นจอยเฉยๆดี เรียกแค่จอยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงรางนะครับ ก็จะมี ซิลิโคนนะครับสำหรับตัวปุ่มอนาล็อกนะครับ และคือดูมันให้สีมานะครับ อันที่จริงตอนซื้อมานะครับ เขาแถมไอ้นี่มาให้ด้วยนะครับ ซิลิโคนนะครับแต่ดูสีดิครับ เฮ้ยหนักใจนะครับ ผมก็จะไปซื้อซิลิโคนใหม่นะครับ อันนี้เอาออกมาก่อน โอเค นี่โยนทิ้งแบบนู้นก่อน กล่องไปนู่นด้วยไป อันนี้ด้วย โอเคนะครับ เราก็จะมาดูตัวอนาล็อกกันเลยนะครับมาโฟกัสแบบโอเค อนาล็อกก็ อันนี้อนาล็อกเราจะพูดอะไรต่อ อนาล็อกนะครับสองปุ่มเหมือน Xbox นะครับ ก็เหมือนทุกอย่างเลยแหละ มันก็คือของก๊อปนะครับ อันนี้ก็เหมือน ตรงตัวกล่องนะครับ โอเค ปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดได้ปกตินะครับ R1 R2 นะครับ R1 R2 R1 R2 นะครับ ได้ปกตินะครับ แล้วก็ความยาวสายนะครับเดี๋ยวดูกล่องก่อน ความยาวสายนี่ 9 ฟุตนะครับ หรือว่า 2.5 เมตรเลยนะครับ ความยาวเนี่ย คือแบบ ที่ แบบ มึงนอนเล่นได้แบบไกลๆอ่ะ เพื่ออะไร ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันคืออะไร เพราะว่าผมใช้แบบเสียบคอมเลยนะครับ USB นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแกะสายให้ดูนะครับ โอเคครับ ผมได้ทำการแกะแล้วนะครับ แต่ผมจะยืดสายนะครับ โอเค เดี๋ยวเสียบไว้ก่อน นี่นะครับ เสียบไว้ตรงนี้นะครับ อึ๊บ เสียบไม่เข้า ผิดด้าน โอเคนะครับ จะถอยเลยนะครับ ถอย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  ถอยไปนู่นเลยครับ ถอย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 อีกถอยอีก ถอยอีกนะครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อน โอเค ได้แบบประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ไกลพอสมควรนะครับ อุ้ย ไกลมากเลยแหละครับ เนี่ย สาย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองดู การใช้จอยในคอมกันนะครับเดี๋ยว ก็นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบ จอย Xbox Golf 360 ของเรานะครับ เด็กชื่อเฮียมาเลยกู โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นช่องของผมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ฝากกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไป ดูที่Steam กันนะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมมันSteam สามารถกดจาก ตรงปุ่ม Home ของจอยได้เลยนะครับ ปิดปะวะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมว่ากดตรงนี้แหละ ปล่อยมันไปนะครับแล้วก็มาตรง นี่ครับ Big Picture นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวเสียงหลีนิดนึง นี่นะครับตอนนี้ผมใช้จอยอยู่นะครับนี่ครับ เนี่ยตรงนี้จะมีให้กด LB นะครับก็ไปที่เว็บได้เลยนะครับ โอเค LB ทิ้งก็มาที่ Steam นะครับส่วน RB จะไปแชทนะครับก็คุยกับใครก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทักไปนะครับ ทักหาไอ้นี่แล้วกันนะครับกดผิด นี่ครับ ถ้ากดเปลี่ยนภาษานี่กดไหนวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ปะไม่ใช่ชิบหายละ ช่างมันเลยครับผมก็จะ ภาษาอังกฤษก็ได้ อะไรวะ กดลบลบลบกด LB โอเค ผมก็เพิ่งใช้นะครับ ด่าแม่งเลยนะครับ โอเค เคอยู่ไหน เอาไปกินซะ fuck นี่ครับด่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราก็จะไปลองเล่นเกมกันนะครับ ดูค้างก่อน ผม ขอลองเล่นเกม Scout Girl นะครับ ผมก็ได้ ใช้แบบWindows Mode นะครับ มันจะเร็วกว่านะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ลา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 มาแล้วมาแล้ว ดูintro ไปนิดนึง โอเค จีจีโบ โอเคนะครับ อันนี้เราจะไม่ดูนะครับเราจะไปเลย นี่นะ นี่ครับก็ตอนนี้ผมใช้ อนาล็อกอยู่นะครับ กด A นะครับเพื่อ เลือกนะครับไป Arcade Mode แล้วกันนะครับ ทำไมเสียงมันดัง โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ มันได้ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ซื้อมาก็เล่นได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ เพราะว่ามันเล่นยากนะครับถ้าใช้คีย์บอร์ดเล่น ตัวนี้แล้วกันนะครับเอ้ย เวรละ เดี๋ยวกด back กัน ไม่เอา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 ตัวนี้ นี่ตัวนี้ดีกว่า
Egrets, get ready.
นี่นะครับผมไม่รู้อะไรแล้วก็ตัวนี้ได้นะครับ โอเคไปเลย ไม่รู้หรอก เมื่อกี้มันให้เลือกอะไรนะครับผมก็กดไปงั้นแหละ
This ends now.
อ้าวตัวเดียวกันอีก
Who will our star be tonight?
เดี๋ยวผมจะลองกดกันอันนี้กด A เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
Napalm toss.
อู้ เล่นไงวะ ตบแม่ง อุ้ยของเราเป็นสีชมพูนะจ๊ะดู แตกนั่นแหละ โอ้ย โอ้ย เอา โกงแล้วโกงแล้วโกงแล้ว
Clear the way.
เอาผมตัวไหนวะเนี่ย ลืม โดนโดนโดน เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน โอเคโอเค อืม กูต้องชนะนั่นแหละ
A pathetic imposter.
ชิปชิปอะ โอเคครับต่อไปนะครับเจอใครก็ไม่รู้นะครับผมจะเล่นจนกว่าจะแพ้นะครับ แพ้เดี๋ยวอุ้ย เกลียดมากเลยตัวนี้ ดู ดูมันทำกับฉัน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยมันจะท่าไงวะ โอ้โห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  โคตรโกงอ่ะ ดูดิ อืมอืม อืมอืมอืม ใช้ได้ไงวะ มาถึงก็โดนเลยนะครับ ดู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  โคตรโกงอ่ะ อืมอืม เราต้อง ไม่ยืนอยู่กับที่นะ โอเคโอเคโอเคเริ่มจับทางได้แล้วแต่ยังใช้ท่าไม่ได้นะครับ อุ๊ย เพลินไปนิด โอ้ยโอ้ย เอาไปกิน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  โอเคนะครับ เริ่ม อุ้ย โอ้ย เริ่มจับทางได้แล้วนะครับ แต่ใช้ท่าไม่เป็นอ่ะ คือที่ผมเลือกเกมนี้ครับคือมันใช้จอยเล่นง่ายครับแล้วก็ผมจะมาส่องผู้หญิงนะครับ โอเคโอเค กูจะมาส่อง มันกูโดนซะเองวะ จากที่เราเจอมาเราต้องไม่อยู่กับที่นะ แล้วใครเขามาเล่นเกม โอ้ย เฮ้ย โดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยวะ โอ้โหเห็นพอดีเลยสีขาว โอ้ย นะจ๊ะ อะไร เฮ้ย โอ้โหโดนเต็มที่เลย เอาใหม่ เล่นเล่นกับใครไม่เล่น เอาไปกิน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  ชิวๆนะครับถ้าเป็นตัวที่สองแต่ตัวแรกผมยังงงๆอยู่นะครับ คือกูงงท่ามาก เลย
I have no time for you.
ตัวเดิมอยู่แล้ว
Ladies and gentlemen, it's
มา Lady and โอ้โหมาถึงก็โดนเลยวะ เอ้า เอาเวละยังงงๆอยู่
Hello.
เฮ้ยชุบ โอ้โหอะไรวะน่ะเอ้า มันเปลี่ยนตัวนี่ว่า โอ้โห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  นั่นแหละรอ แพ้เฮ้ยเดี๋ยวมันอีกนิดเดียวปะวะ นั่นแหละ เดี๋ยวว่ามันมี3ตัว โอ้ ตาย โอ้ย ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับรีวิวจอยนะครับแต่เกมนี้ผมก็จะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ อ้าวเฮ้ยกดผิด เอาเกมแป๊บ ก็นะสำหรับเกมนี้นะครับก็ขอ ต่อเอ้ยคลิปนี้นะเกมบ้า แล้วเกมนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูมันตอบยังวะ มันไม่ตอบนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิวจอย Xbox 360 นะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บนะจ๊ะ บาย